วิเคราะห์บอลคาราบาวคัพอังกฤษ ลิเวอร์พูลปะทะ ฟูแล่ม วันพุธที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2567 ลงแข่งณสนามแอนฟิลด์เวลา 3 นาฬิกา ราคาหงแดงผู้อ่างการลิเวอร์พูลต่อ 1 เม็ดครึ่งสกอร์สูง เปิดที่ 3 เม็ดควบ 3 เม็ดครึ่ง สถิติการเจอกันของบอลคู่นี้ใน 5 เกมหลังสุด ลิเวอร์พูลชนะ 2 เสมอ 2 ฟูแล่มชนะ 1 เกมในบ้านที่พวกพี่ๆเจอกับฟูแล่มลิเวอร์พูลชนะ 4 ฟูแล่มชนะ 1 ไม่เสมอกันเลย ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลกับการเล่นในบ้านชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้เลยฟอร์มโอเค very good สุดๆ แพ้ไม่เป็นเลยฤดูกาลนี้ ไม่มีคำว่าคาบ้านแบบแมนยูเลย ไม่ได้โดนล้อว่าคาบ้านเลยมาเป็นปีแล้ว ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของฟูแล่มกับการเล่นเป็นทีมเยือนไม่ชนะเลยเสมอแค่เกมเดียว แพ้ถึง 4 เลยห่วยแตกสุดๆสุนัขไม่รับประทานเอาเสียเลยกากจริงๆกากสุดๆ เจ้าสัวน้อยปีนี้เล่นไม่ดีเสียด้วยนอกบ้าน ความพร้อมของทั้งสองทีม เจ้าบ้านพวกพี่ๆหงแดงผู้หังการลิเวอร์พูลปีนี้ลุ้นกันยาวๆถึง 4 ถ้วยพรีเมียร์ลีก ยูโรปาลีก FA คัพก็เพิ่งจะตกอาร์เซนอลมาส่วนนาแอคคัพก็จะตกบ้องหูฟูแล่มเข้ารอบนี่แหละฟอร์มดีที่สุดเลยปีนี้สำหรับพวกพี่ๆหงแดงผู้อหังการลิเวอร์พูลนอกบ้านแข่งแพ้ยากในบ้านก็เก็บแต้มได้ 100% ถึงเกมนี้จะไม่มีบังโมโมฮัมเหม็ดซาร่าก็ยังมีโกดี้กักโปลงมาแทน แนวรุกพวกพี่ๆบอกได้เลยว่าเหลือล้นถึงแม้จะขาดบังโมก็ตามแต่เกมที่แล้วไปเยือนอาร์เซนอลพวกพี่ๆทำได้ดีเลยต้านอาร์เซนอลได้สำเร็จแล้วก็ตีหัวเข้าบ้านไปได้สบายๆเล่นรับแน่นส่วนคงเปลี่ยนรุกเป็นอารับได้สมศักดิ์ศรีว่าที่ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้บอกเลยว่างานนี้แค่เรทราคาลูกครึ่งไม่น่ายากพวกพี่ๆผ่านไปได้สบายๆลิเวอร์พูลใช้แผน 4-3-3 ผู้เล่นที่ใช้ลงสนามผู้รักษาประตูพ่อมีอลิสซง เบเกอร์ กองหลังเทรนอาโนนอิบราฮิมาโกนาเต้จาเรลกวนซาโจ โกเมส กองกลางฮาวิเอลเลียตอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เคอร์ติส โจน แนวรุกใช้ลุยดิอาสโกดี้กักโปและหน้าเป้าใช้น้องหนุนดาวิน นูนเยต ทางด้านทีมเยือนเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม ทีมเยือนฟูแล่มล่าสุดเพิ่งจะชนะอาร์เซนอลมาในเกมพรีเมียร์ลีก2-1 เขี่ยปืนโตหล่นลงมาจากหัวตารางตกลงมาถึงที่ 4 เลยที่ประจำของเขาเลยที่ 4 เนี่ยชอบจริงๆเลข 4 ฟูแล่มกับการเจอพวกพี่ๆในบ้านของพวกพี่ๆสู้ไม่ได้เลยยอจะมีหลุกพลิกชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกปี 2021 เท่านั้นที่เหลือก็เป็นพวกพี่ๆจัดหนักจัดเต็มอัดทั้งที่ทุกเกมนอกบ้านฤดูกาลปีนี้ฟูแล่มเล่นห่วยมากยิงได้น้อยแล้วยังเสียเยอะอีกแต่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาก็เพิ่งบุกมาแพ้พวกพี่ๆในแอนฟิลด์นี่แหละแต่เกมนั้นฟูแล่มเล่นดีมากแพ้ไม่ขาด แค่4-3 เล่นดีสูสีเลยวันนั้นแต่พวกพี่ๆมาวันนี้มาพร้อมความมั่นใจมหาศาลเพราะถ้าชนะรอบนี้จะเข้าชิงทันทีถือว่าเปิดประเดิมหัวถ้วยแรกในซีซั่นผ่านฟูแล่มไปได้โอกาสได้แชมป์สูงเลย ส่วนฟูแล่มนั้นมองยังไงๆก็ยังคงไม่ดีพอที่จะมายันเสมอพวกพี่ๆได้ในคืนนี้ ฟูแล่มใช้แผน 4-3-1 โดยผู้เล่นที่จะใช้ลงสนามประกอบด้วย ผู้รักษาประตูเบน เลโน แผงหลังใช้ติโมที่กัสตักเนตโทสิน อดาราบิโย คาวินบาซี แอนโทนี โรบินสัน กองกลางและแผงมิดฟิลด์ตัวรุก อัลฟาฮินยา ทอมแคนนี่ ปอซ้ายเป็นบอบบี้เดอคอร์โดว่ารีด ปีขวาใช้วิลเลียน หน้าต่ำ ใช้อเล็กอีโวบีหน้าเป้าใช้ราอู คิมิเนส ทัศนะและทีเด็ด เกมนี้พวกพี่ๆหงแดงผู้อหังการลิเวอร์พูลเจองานไม่หนักมาก เพราะชนกับฟูแล่มทีมที่ดีบ้าง ไม่ดีบ้างขนาดอาร์เซนอลไปเล่นเป็นเกมเยือนพวกพี่ๆยังผ่านปืนโตมาได้ ฉะนั้นเกมนี้เล่นในบ้านไม่น่ายากถึงจะเจอกันมาในลีกที่ลิเวอร์พูลชนะแบบหืดจับแต่นั้นก็เป็นเกมที่ฟูแล่มเตรียมทีมมาดี หลังจากเกมนั้นคงจะเป็นบทเรียนให้เจอเก้นคล็อปพอสมควรต้องไปทำการบ้าน เพื่อแก้เกมเจาะแนวรับฟูแล่มให้ได้ในบอลถ้วยเคอร์ติสโจนเล่นดีมากๆเหมือนวิญญาณจูดเบลลิงแฮมเข้าสิงเล่นดีอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าลืมจูดไปได้เลย ส่วนฮาวิเอเลียตนี่ก็โดดเด่นช่วยทั้งรับช่วยทั้งรุกวิ่งลงอย่างขยันแนวรุกไม่ต้องห่วงในบ้านพร้อมยิงประตูได้ตลอดเวลา ฉะนั้นมองแล้วว่าพวกพี่ๆหงแดงผู้อหังการลิเวอร์พูลดีกว่าทุกอนูทุกรูขุมขนจัดต่อพวกพี่ๆหงแดงผู้อหังการลิเวอร์พูลไปดีกว่า ฟันธงกดต่อพวกพี่ๆหงแดงผู้อหังการลิเวอร์พูลกินนิ่มๆแบบหวานเจี๊ยบ สกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลถล่ม3-0กินอร่อยๆอิ่มๆไปเลย ท่านใดอยากเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นให้เข้าฟรีๆทักไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ในคอมเมนต์ใต้คลิป ในกลุ่มจะสอนดูราคา สอนคัดราคาบอลทุกวัน และยังมีเทคนิคการคัดราคาน้ำให้ตลอดแจกความรู้ดีๆกันไป มีตัว VIP ให้ลุ้นให้เชียร์กันทุกคืน นอกจากสกอร์แล้ว ยังมีสูงมุมให้เล่นด้วยคัดเน้นๆ รายละเอียดการเข้ากลุ่มคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าเข้าฟรี